สวัสดีครับ วันนี้มาพบลุงอ้วน เจ็ดแปดเก้า Channel นะครับวันนี้วันนี้ลุงอ้วนจะพามาแก้วิธีการพักหน้าจอของจอ Android เราไม่อยากให้จอ Android มันขึ้นพักหน้าจอแบบเนี้ยเราจะทำยังไงเราจะแก้ยังไง เดี๋ยวไปดูกัน นะโอเคไปดูกันเลย
พอเราแตะตรงนี้ปุ๊บสักพักหนึ่งบางคนก็ ยี่สิบวินาทีบางคนก็สามสิบวินาทีบางคนก็ สิบห้าวินาที นะจอมันจะดับไปเอง นี่เห็นไหม มันจะดับไปเองเราจะทำยังไงเราไม่อยากให้หน้าจอมันดับ เรามีวิธีตั้งยังไง นะมีวิธีตั้งวิธีทำยังไงเดี๋ยวลุงอ้วนพาทำวันนี้ อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะวิธีทำก็ทำกันยังไง อ่ะเริ่มเลยนะเราเข้าตรง อ่าเมนูแอปตรงนี้นะให้เรามาตรงคำว่านี่ทีมนี่ นี่ พอเข้ามาตรงนี้แล้วให้เข้ามาตรงฟันเฟืองนี่ อ่าส่วนอันนี้เป็น เมนูหลักเขา นะฝั่งนี้ นี่ ให้เรามาที่คำว่าการตั้งค่าทีมตรงนี้ เห็นไหมตรงนี้ตั้งค่าทีม แล้วก็เลื่อนหาตรงนี้ นะ อ่ะ ให้เราเลื่อนมาคำว่าหน้าจอ standby เริ่มต้น นี่นะ คลิกเข้าไปตรงนี้ เห็นไหม ด้านล่าง เนี่ยพอเราคลิกเข้าไปตรงนี้ เห็นไหมคลิกเข้าไปตรงหัวลูกศรเนี่ยเนี่ย เนี่ยมันจะบอกตั้งแต่ อ่า no หรือว่าสิบห้า สามสิบ หกสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะอันนี้คือเวลาที่หน้าจอมันจะ ไปเปิดแบบ standby คือหน้าจอมันจะมืดมันจะดับ นะ ถ้าเราอยากได้สามสิบวินาที แล้วให้หน้าจอมันไปทำงานเป็น standby ก็ตั้งไว้ที่สามสิบวินาที หกสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบวินาที หรือถ้าเรา ไม่ต้องการให้มันปิดเลยก็ อยู่คำว่า no นี่ อ่ะเดี๋ยวเราออกไป อ่ะเราไปดูซิ นะหลังจากสิบห้าวินาทีแล้วเนี่ยเขาไม่ปิดเองเพราะเราตั้งปิดไว้แล้วถ้าอยากทำให้มันปิดหน้าจอเนี่ยทำไงเข้าไปตรงทีมเหมือนเดิมทีมตรงนี้ เราเข้ามาตรงตั้งค่านี่ อ่ะมาตรงหน้าจอ standby เริ่มต้นเนี่ย เดี๋ยวลุงอ้วนทำให้ดูสิบห้าวินาที อ่ะ แล้วเราออกไป เรามาดูซิว่าสิบห้าวินาทีหน้าจอมันจะปิดไหม อ่ะมันยังมันจะเป็น <laughs> อย่างที่ลุงอ้วนพูดไว้ไหมนะ อ่ะเห็นไหมสิบห้าวินาทีส่วนของจอ Android เขาก็จะดับไปเอง แล้วไปเปิดเป็นนาฬิกาเป็นแบบ standby ไว้ให้ถ้าเราไม่อยากให้มันเปิดแบบ standby เราก็มาตรงทีมนี้แล้วเข้ามาตรงนี้อ่าแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็ตั้ง no ซะ ไม่ต้องมีการ standby อ่ะแล้วก็ออกไป อ่ะหน้าจอก็จะไม่มีการ standby แล้ว โอเคเรียบร้อย
อ้าวเดี๋ยวลุงอ้วนพามาดูจอ Android ขนาดเจ็ดนิ้วกันว่ามันทำกันยังไงอ่าเดี๋ยวไปดูกันเลย
อ่ะวิธีเข้าไปเนี่ยให้เรา สังเกตดีๆนะอันนี้หน้าจอมัน ให้เราเข้ามาคำว่าทีม เนี่ย คำว่าทีมเนี่ย นะเดี๋ยวเราเข้ามาคำว่าทีมเนี่ย อ่ะเขาจะเข้ามาหน้านี้เลยจากนั้นให้เราเข้าตรงฟันเฟืองตรงนี้ เนี่ย แล้วมาติ๊ก ตรงคำว่าการตั้งค่าทีมตรงนี้ ให้เรามาคำว่าหน้าจอ standby เริ่มต้นเนี่ย เข้าไปตรงนี้ เนี่ย เขาจะบอกว่า เขาจะตั้งกี่นาทีอ่าเขาจะให้ตั้งว่ากี่วินาทีหน้าจอมันจะพัก โอเคเรียบร้อย ใครที่ยังเจอปัญหาอยู่ก็ลุงอ้วนทำให้ดูทั้งสองรุ่นเลย
โอเคเรียบร้อยนะใครที่ชอบสาระเครื่องเสียงรถยนต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันแบบนี้ก็ช่วยรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ลุงอ้วนด้วยนะเวลาลุงอ้วนลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดโอกาสการติดตาม โอเคขอบคุณมากครับ